สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน สบายดีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะ ทางช่องนกเป็ดน้ำกะสิพาทุกๆคนมาเบิงถนนหนทางของเมืองฟินแลนด์อีกเส้นหนึ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับเส้นนี้เนาะเฮาเริ่มต้นจากเมืองอิมัสตาเนาะแล้วเฮาก็สิมาเมืองกอสกาเนาะ เป็นอีกถนนหนทางเส้นหนึ่งเนาะค่ะที่มีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นบ่แพ้เส้นอื่นๆเลยเนาะค่ะสำหรับถนนหนทางของเมืองฟินแลนด์เนาะ นี่ช่วงที่เฮามาแล่นรถเลาะนี่เป็นช่วง6โมง6โมงแลงแล้วเด้อค่ะ6โมงแลงทุ่มหนึ่ง2ทุ่มนี่ล่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงฤดูร้อนของเมืองฟินแลนด์เนาะค่ะ3ทุ่มนี้ตะวันก็ยังบ่ตกดินนะสำหรับเมืองฟินแลนด์ในช่วงฤดูร้อนน่ะช่วงเดือนกรกฎานะเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง3ทุ่ม4ทุ่มนี้เพิ่นยังบ่มืดเด้อเพิ่นยังแจ้งอยู่แบบนี้ล่ะสำหรับเมืองฟินแลนด์เนาะเป็นเมืองมหัศจรรย์อีหลีเด้คันยามหน้าหนาวมานี่ก็สิมืดอยู่ตลอดเวลาเนาะแล้วหน้าร้อนมานี่ก็สิแจ้งอยู่ตลอดเวลานะสำหรับเมืองฟินแลนด์น่ะเป็นอีกประเทศหนึ่งอยู่ที่เป็นเมืองมหัศจรรย์อีหลีเด้อสำหรับผู้ใดอยากมาสัมผัสเนาะถ้าแม่นว่ามาหน้าร้อนนี่ก็สิเห็นพระอาทิตย์เที่ยงคืนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคำว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืนนี่หมายความว่ามันสิบ่มืดเนาะค่ะเนาะตลอด24ชั่วโมงนะมันสิบ่มืดนะมันสิมีอยู่1-2วันน่ะที่อยู่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนั่นล่ะบ่มืดเลยตลอด24ชั่วโมงน่ะแล้วหลังจากหันมากะสิเริ่มมืดเข้ามื้อละ1นาทีมื้อละ1นาทีสำหรับเมืองมหัศจรรย์ของเมืองฟินแลนด์เนาะสำหรับคลิปนี้นะเฮาก็พามาเบิ่งถนนหนทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะซึ่งถนนหนทางของเมืองฟินแลนด์นี่แต่ละเส้นนี่สิสวยงามอีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่นะพามาเบิ่งเนาะพามาเบิ่งความสวยงามของถนนหนทางเมืองเพิ่นเนาะซึ่งก็ขับกันคนละเลนกับเมืองไทยเนาะค่ะ เมืองไทยนะขับซ้ายเนาะแต่ว่าสำหรับเมืองฟินแลนด์นะขับขวาเนาะค่ะ เป็นพวงมาลัยซ้ายขับขวาเนาะค่ะสำหรับเมืองฟินแลนด์ มาเบิงถนนหนทางของเพิ่นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่นะ ต่อให้เป็นถนนเลนสวนนี่ก็ถนนเพิ่นสวยงามอีหลีเด้อสำหรับเมืองฟินแลนด์น่ะ ทุกเส้นเลยล่ะเพิ่นก็สิตัดเลาะไปตามเนินตามภูคือบ้านเฮาน่ะสิเอิ้นภูเนาะค่ะเนาะเมืองฟินแลนด์นี่สิบ่ได้มีภูเขาดอกเด้อแต่ว่าสิเป็นเนินขึ้นเนินลงน่ะมีเนาะค่ะเนาะนี่สำหรับถนนหนทางของเพิ่นเนาะเพิ่นก็สวยงามมากๆเลยเด้อค่ะสำหรับการแล่นรถอยู่เมืองฟินแลนด์เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ต่อให้ถนนโล่งส่ำใดเนาะอย่างที่บอกในคลิปที่ผ่านมาเนาะที่เราเห็นนี่คือถนนโล่งๆเนาะต่อให้โล่งส่ำใดนี่ก็สิเหยียบความเร็วตามใจชอบบ่ได้เด้อค่ะ ต้องไปตามลิมิตที่เพิ่นกำหนดเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิมีป้ายข้างๆทางนะบอกเนาะว่าให้แล่น50 60ให้แล่น100จั่งซี้จั่งค่อยแล่นตามลิมิตเนาะค่ะ นี่ล่ะสิเห็นเป็นถนนโล่งๆแบบนี้ก็บ่แม่นว่าสิเหยียบได้เดะบ่คือเมืองไทยเนาะถ้าเป็นเมืองไทยนี่ก็คือเหยียบเอาเหยียบเอาล่ะเพราะถนนโล่งนี่ฟ้าวเหยียบเนาะสำหรับเมืองไทยนะฟ้าวเหยียบคันเร่งให้เพิ่มความเร็วน่ะเนาะแต่สำหรับเมืองฟินแลนด์น่ะบ่ได้เด้อค่ะ เพิ่นก็สิไปตามลิมิตของเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นสิมีป้ายบอกว่าให้ไป60ก็ต้องไป60ให้ไป100ก็ต้องไป100เนาะค่ะเนาะเฮาก็ไปตามกฎตามกติกาของเพิ่นนั่นล่ะ การไปช้าๆนี่มันก็ได้เห็นไอ้วิวทิวทัศน์นะได้เห็นความสวยความงามของถนนหนทางของบ้านเมืองเพิ่นเนาะค่ะเนาะข้างทางน่ะที่เห็นเป็นสีเหลืองๆน่ะก็สิเป็นข้าวบาเล่เนาะค่ะเนาะข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่นั่นล่ะสำหรับเมืองฟินแลนด์เพิ่นก็มีการถ้าเป็นบ้านเฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็มีเนาะค่ะเนาะเป็นข้าวโอ๊ตเนาะค่ะข้าวบาเล่ข้าวโอ๊ตล่ะที่เพิ่นปลูกไว้เนาะนี่นะมาเบิ่งถนนหนทางของเมืองเพิ่นเด้องามอีหลีเด้สวยงามมากๆเลย เพิ่นก็สิมีอุโมงค์มีอิหยังเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิพาผ่านช่วงนั้นเนาะช่วงมีอุโมงค์ช่วงหยังนะมันก็สิมีเนาะเป็นอุโมงค์ให้สัตว์ข้ามเนาะค่ะสำหรับรถนี่ก็แล่นข้างล่างเนาะเฮาก็สิแล่นใต้สะพานใต้อุโมงค์นั่นล่ะแล้วทีนี้ข้างบนนี่เพิ่นสิเอาไว้ให้สัตว์และให้สัตว์ย่างเนาะสัตว์ก็มีสะพานข้ามคือกันเด้สำหรับเมืองฟินแลนด์ เฮาก็มาเบิ่งความสวยงามของถนนบ้านเมืองอื่นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮาเบิ่งแต่ของเมืองไทยแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาก็ออกมาเบิ่งของต่างแดนบ้างเนาะค่ะ สำหรับของเมืองไทยนี่ก็สวยงามบ่ต่างกันดอก เพียงแต่ว่าเฮาก็ให้เบิ่งในเส้นทางต่างแดนนำเนาะค่ะเนาะ สำหรับเส้นนี้นะเริ่มต้นจากเมืองอิมัสตาเนาะ แล้วเฮาก็มาเมืองกอสกาเนาะค่ะเนาะ เฮามาเส้นถนนเลนสวนเนาะค่ะ ต่อให้เป็นถนนเลนสวนได้ก็สวยงามเด้อค่ะ สำหรับถนนเมืองฟินแลนด์เนี่ย ก็สิมีโค้งมีหยังไปตามป่านี่ล่ะ ที่เห็นอยู่นะส่วนใหญ่สิเป็นป่าสนเนาะค่ะ ป่าสน ป่าคริสต์มาสนั่นล่ะ สำหรับเมืองฟินแลนด์นะ ต้นไม้ส่วนใหญ่ก็สิเป็นต้นสนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ต้นคริสต์มาสเนาะ แล้วก็สิมีต้นอิหยัง ถ้าเป็นภาษาฟินเพิ่นก็สิเอิ้นต้นกุยโวเนาะค่ะ ก็สิมีเนาะ มีเป็นหลักเลยล่ะ ก็คือสามชนิดนี่ล่ะ ที่เห็นๆนี่ก็คือ อย่างที่บอกล่ะ ต้นคริสต์มาส ต้นสน แล้วก็ต้นกุยโวเนาะค่ะ สวยงามไม่แพ้ชาติใดในโลกคือกันนะคะ สำหรับถนนหนทางเมืองฟินแลนด์ ก็สิโค้งไปตามหมู่บ้าน โค้งไปตามเนินเขาคือบ้านเฮานั่นล่ะ คือถนนบ้านเฮานั่นล่ะ นี่นะ เบิ่งเนาะค่ะ ที่เห็นสีเหลืองๆอยู่น่ะก็เป็นป่าข้าวเด้อค่ะ ข้าวโอ๊ต ข้าวบาเล่เนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันนั่นล่ะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็เฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะ ชาวไร่ชาวนาเนาะ สำหรับเมืองฟินแลนด์น่ะ เพิ่นเป็นเมืองที่แบบว่า ถ้าเป็นบรรยากาศนะ ส่วนใหญ่สิอึมครึม อึมครึม บ่ค่อยมีแดดเนาะค่ะเนาะ ต่อให้ฤดูร้อนนะ บางมื้อก็บ่มีแดดเด้ บางมื้อก็สิอึมครึม อึมครึมแบบนี้ล่ะ เพราะฉะนั้นนะ การแล่นรถแล่นลานี่ก็ต้องเปิดไฟไว้ตลอดเวลาคือกันเนาะ เพื่อแบบว่า เพื่อแบบรถสวนมาก็สิได้เห็นเนาะค่ะเนาะ คือวิสัยทัศน์มันสิได้กว้างขวางขึ้นนะเนาะ วิสัยทัศน์สิมองไกลขึ้น สำหรับการเปิดไฟแล่นรถเนาะค่ะ ถ้าเป็นบรรยากาศอึมครึมอึมครึมบ่มีแดดบ่มีหยังนี่เพิ่นสิให้เปิดไฟแล่นรถนะสำหรับเมืองฟินแลนด์น่ะ แต่ถ้าว่ามีแดดหรือวิสัยทัศน์ดีๆแหน่บ่เปิดก็ได้เนาะก็แล้วแต่เนาะก็คืออยู่ที่อากาศนั่นล่ะ สังเกตเบิ่งเสาไฟฟ้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นเสาไม้เด้อค่ะ ที่เห็นอยู่น่ะเป็นเสาไม้นะ เมืองฟินแลนด์น่ะส่วนใหญ่เพิ่นสิใช้เสาไม้นะ เพราะว่าเพิ่นมีไม้ที่ดีเนาะค่ะเนาะไม้ดีมีคุณภาพเลยล่ะ เพราะว่ามันอยู่กับหิมะได้อย่างสบายๆน่ะหน้าหิมะมาก็บ่ได้มีผลกระทบหยังเดะกับเสาไฟไม้เนี่ย เสาไม้เนี่ย ที่เพิ่นเอามาเฮ็ดเสาไฟน่ะเป็นไม้เนาะไม้ทั้งต้นนั่นล่ะเป็นต้นสนน่ะเนาะค่ะ เป็นไม้ที่อยู่กับหิมะได้อย่างสบายๆเนี่ย เบิ่งถนนหนทางบ้านเมืองที่เจ้าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสวยงามอีหลีเด้อถ่ายคลิปมาฝากเนาะค่ะเนาะเฮามีโอกาสได้มาแล่นรถ <laughs> เว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะ มาแล่นรถเลาะเบิ่งบ้านเมืองของเพิ่นเนาะก็เลยได้ถ่ายคลิปมาฝากเนาะสำหรับถนนหนทางต่างแดนเนาะค่ะเนาะระยะทางก็ยาวไกลอยู่พอสมควรเด้อค่ะสำหรับเมืองอีมาสตามาเมืองกอสกาน่ะเนาะเฮาก็ถ่ายให้เบิ่งแค่บางช่วงเท่านั้นเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิช่วงใดก็งามโดดเด่นเลยล่ะสำหรับไอ้ถนนหนทางเมืองฟินแลนด์น่ะ เพิ่นสวยงามอีหลี สวยงามแล้วก็โดดเด่นอีหลี มันก็สดชื่นแล้วก็ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับการมาเบิ่งบ้านเมืองที่เจ้าเนาะค่ะเนาะแค่ได้ขับรถเลาะเบิ่งถนนหนทางนี่มันก็สดชื่นไปอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะ เป็นการรีแลกซ์ชีวิตอีกแบบหนึ่งก็ได้คือกันนะสำหรับการนั่งรถเบิ่งถนนหนทางต่างแดนน่ะเนาะค่ะเนาะก็คือบ่แม่นแต่ต่างแดนดอก ต่อให้อยู่เมืองไทยก็คือกันเนาะการที่เราได้ออกไปใช้ชีวิตเนาะการที่เราออกไปเห็นไอ้มุมอื่นๆบ้างเนาะมันก็เป็นการรีแลกซ์ชีวิตคือกันเนาะรีแลกซ์ให้สุขภาพจิตเราดีขึ้นก็ได้คือกันเนาะค่ะเนาะ นี่นะ มาเบิ่งถนนหนทางบ้านเมืองที่เจ้าเด้อ สวยงามอีหลีเด้อค่ะนี่ ข้างทางก็สิมีต้นสนละซะส่วนใหญ่ ต้นสนต้นกุ้ยโวเนาะค่ะเนาะ สีขาวๆน่ะก็สิเป็นต้นกุ้ยโวเนาะ สีแดงๆแน่สีส้มๆก็สิเป็นต้นสนเนาะค่ะ สวยงามอีหลีเนาะค่ะเนาะ สำหรับถนนหนทางบ้านเมืองเพิ่น เฮาก็สิเลี้ยวไปเมืองกอสกาเนาะค่ะเนาะ นี่นะ มาเบิ่งถนนหนทางบ้านเมืองเพิ่นเนาะ นี่ เพิ่นบอกว่าให้เหยียบ100เนาะค่ะ นี่นะ ลิมิตของเพิ่นเนาะ100เฮาก็ไปตามลิมิตที่เพิ่นกำหนดนั่นล่ะ ข้างหน้าก็สิเป็นอุโมงค์เด้อค่ะนี่นะ เป็นอุโมงค์ข้างบนน่ะเป็นทางเดินของสัตว์ป่าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นทางเดินของพวกฮิลาวีน่ะ พวกกวาง พวกฮิลิมี พวกสัตว์ป่านั่นล่ะ เฮาก็แล่นรถข้างล่างเนาะ ข้างบนก็ให้เป็นทางเดินของสัตว์ป่าเนาะค่ะเนาะ เบิ่งถนนหนทางบ้านเมืองที่เจ้าเนาะค่ะเนาะ สวยอีหลีเด้อ งามอีหลีก็เลยได้ถ่ายคลิปมาฝากเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้นะมันเริ่มมืดแล้วเด้2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่เริ่มมืดเข้ามืดเข้าน่ะเนาะ ความหมายก็คือเริ่มมืดลงน่ะ มันก็เลยสิแนมเห็นได้บ่ชัดเจนเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาถึงเมืองกอสกาแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ สำหรับถนนหนทางเส้นนี้นะจากเมืองอีมัสตาเนาะมาเมืองกอสกาเนาะ เฮาก็ณช่วงนี้คือเฮามาถึงเมืองกอสกาแล้วเนาะค่ะนี่นะ เดี๋ยวเฮาสิได้เห็นอุโมงค์ทางเดินของสัตว์อีกเนาะค่ะเนาะ นี่ เป็นทางเดินของสัตว์เนาะค่ะนี่ เฮาก็ใส่ถนนข้างล่างข้างบนก็ให้สัตว์เนาะค่ะเนาะ ให้สัตว์เดินเนาะ แล้วก็มีอีกแบบนึงเนาะค่ะนี่นะ ที่เห็นอยู่นี่ล่ะ เป็นอุโมงค์ทางเดินของสัตว์เนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้นะนกเป็ดน้ำก็พาทุกๆคนมาแล่นเลาะเบิงอีกเส้นหนึ่งของถนนเมืองฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ